สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้แดดดีมากเลย เดี๋ยวเราจะอ่าเอารถเสี่ยเบียร์ไปเกี่ยวข้าวนะคะ เห็นป๋าเราบอกว่าจะไปสองคันเลยค่ะ ของรถของเสี่ยเบียร์เป็นการออกงานครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของฤดูกาลนี้เนาะ ว่าจะขึ้นอ่า ขึ้นหัวลากไปสองคันนะคะ เพราะว่าเทรลเลอร์เราทำยังไม่เสร็จเนาะ แดดมันแรงอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ภาพอาจจะ อ่าไม่ค่อยสวย กำลังจะขึ้นอีกคันนะคะ มันจะชนไหม อ่า เราขนไปเกี่ยวไม่ไกลนะคะ แถวบ้านนี่เอง ต้องใช้หัวลากขนไปสองคันเลย เพราะว่าเราต้องไปช่วยกันเกี่ยวนะคะ ก็เทรลเลอร์ ถ้าเทรลเลอร์เสร็จก็น่าจะขึ้นทีละคันไปสองรอบเนาะ แต่นี่หัวลาก ระยะเวลาในการย้ายมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เลย อ่า ตัดสินใจว่าขึ้นสองคันเลยดีกว่า จะได้จบๆรอบเดียวนะคะ เพราะว่าถ้ามัวแต่เสียเวลาในการย้ายรถก็ไม่ได้เกี่ยวข้าวง่ายหรอก ไม่ได้ทำมาหากินอะไรง่าย ปลาเราก็ไม่ค่อยสบายนะคะช่วงนี้ ก็จะเป็นเสี่ยเบียร์กับทีมงานดูแลไปก่อน
อ่ะขึ้นเสร็จแล้วครับเดี๋ยว เราจะไปเกี่ยวข้าวกันครับวันนี้ ปลายทางหนองบัวลำพูครับ ดับเครื่องวะเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนครับก่อนไปเกี่ยวข้าวเราก็ต้องกินข้าวก่อนครับนี่เทรลเลอร์ยังไม่เสร็จครับก็ขึ้นโลเบตไปเลยนะครับ จะได้เอ่อไปได้ทีละสองครับ ไม่ต้องเสียเที่ยวนะครับนี่เดี๋ยวเราขึ้นโลเบตไปแบบนี้แหละพี่น้องมึงเป็นไงครับมองพี่เราสุดจัดวะอ่าสุดจัดเลยนี่ครับขึ้นได้สองครับคันนี้เป็นโลเบตยาวครับอ่าสิบสองเมตรนะครับสามเพาแท่นเตี้ยนะครับคันนี้นี่เรารอแบบนี้ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับทุ่งนานะครับสุดจัดวะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าซอยแคบได้ไหมนะครับเพราะว่าเทรลเลอร์เรายังไม่เสร็จแต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่โอ้สีเกตสีเกตเออแน่รถเก่าเขามาจ้างรถเก่าเขามาจ้างเออ <laughs> บอนี่ซอตรุง
บอกแตกเบิดมาดินิ้วขาดเบิด
แม่นบอเออนี่ครับก็งานประมาณสี่สิบกว่าไร่นะครับวันนี้สี่สิบประมาณสี่สิบกว่าไร่แต่ว่ามันสองที่นะครับก็เลยต้องไปสองคันเพราะกลัวฝนตกครับเดี๋ยวข้าวเปียกอีกนะครับก็เลยต้องไปสองนะครับก็คันนี้ไปเทสมาแล้วนะครับก็ถือว่าผ่านอยู่เกี่ยวได้ครับแล้วก็มาเก็บงานแล้วเดี๋ยวไปลองอีกทีว่าจะโอเคไหมส่วนคันนี้ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวไปลงงานวันนี้แหละลงตมวันนี้เลยนะครับผมนะเอาโอเคครับเดี๋ยวเราติดตามกันตอนต่อไปนะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ